สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อ Spiral or Not นะครับ ความท้าทายของหัวข้อนี้ เขาจะให้เราใช้ตัวดำเนินการ not นะครับ เพื่อเลี้ยวซ้ายเมื่อทางด้านหน้าเดินไปต่อไม่ได้ หรือว่าเป็นทางตันนะครับ จากโลกปริศนานี้นะครับ วัตถุประสงค์ของเขาก็คือเขาต้องการให้เราทำการสลับสวิตช์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เดินอยู่ในโลกปริศนาเนี่ยไบต์ก็จะไม่รู้ว่าเดินไปทางไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับการสั่งงานของเรา ดังนั้นเขาจะให้เราทำการตรวจสอบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ไบต์เดินมาจนถึงทางตัน หรือว่าเจอบล็อกอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ให้เราสั่งไบต์ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ อย่างนี้ก็เช่นกันเวลาไบต์เลี้ยวซ้ายมาจนถึงทางนี้นะครับ ด้านหน้าไปต่อไม่ได้แล้ว ก็ให้ไบต์เลี้ยวซ้าย ด้านหน้าไปต่อไม่ได้แล้วก็ให้ไบต์เลี้ยวซ้ายนะครับ จนมาเจอสวิตช์ที่ปิดอยู่ แล้วก็ให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์เป็นเปิดนะครับ จากตัวอย่างโค้ดที่เขาให้มานะครับ เขาจะให้ for loop เรามา โดยจะให้เราทำการวนลูปทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะครับ ตามจำนวนกระเบื้องที่มีอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ คราวนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมดูนะครับ ว่าเราจะเขียนโปรแกรมได้ยังไงบ้าง จากเงื่อนไขที่เขาให้มานะครับ ก็คือให้เราทำการตรวจสอบว่าทางข้างหน้าเนี่ยเป็นทางตันหรือว่าถูกบล็อกหรือเปล่านะครับ เราก็ทำการตรวจสอบโดยใช้ if ครับ ถ้าเราพบว่าทางข้างหน้าเป็นทางตันหรือไปต่อไม่ได้ เขาก็จะสั่งให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ โดยใช้คำสั่ง turn left ส่วนในกรณีที่ไม่เจอทางตันก็ให้ไบค์เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ โดยเราจะใช้ operator not มาช่วยนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ถูกบล็อกนะครับ ก็คือข้างหน้าไม่ได้เป็นทางตัน เราก็จะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หนึ่งช่องด้วยคำสั่ง move forward จากนั้นก็จะทำการตรวจสอบว่าเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่หรือเปล่านะครับ โดยการใช้เงื่อนไข if นะครับหากเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ก็ให้เราทำการสลับสวิตช์โดยการใช้คำสั่ง toggle switch นะครับ คราวนี้เราลองมาทำการรันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับ จากการรันโค้ดนะครับ เราจะพบว่า ไบต์เดินไปไม่ถึงจุดหมายนะครับ ก็คือจุดที่มีสวิตช์ ปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาลองดูโค้ดของเรานะครับ เราจะพบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ หากเรานับจำนวนกระเบื้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เราจะพบว่าจำนวนกระเบื้องเนี่ยมี สิบสาม แผ่นเท่ากับลูปที่เขาให้มานะครับ แต่เราจะพบว่าจุดนี้นะครับ กรณีที่ไบต์ เจอ บล็อกนะครับ ก็คือทางตันที่ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ ไบต์ต้องทำการเลี้ยวซ้าย นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอไบต์ทำการเลี้ยวซ้าย ไบต์ก็จะไม่เข้าสู่ลูปที่ เป็น is block นะครับ ก็คือ uh not is block ก็คือไม่ถูกบล็อก ดังนั้นไบต์ก็จะไม่ทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราจะเห็นว่า จุดที่เป็น ทางตันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม จุด ทำให้ไบต์ไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ไบต์ไปถึงจุดหมายนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนลูปตรงนี้นะครับ แก้จาก สิบสาม เป็น สิบหก นะครับ ก็คือเพิ่มจุดที่เป็นทางตันเข้าไปด้วย เพื่อให้ไบต์เดินไปถึงจุดหมายนะครับ คราวนี้เราลองมารันโค้ดใหม่นะครับ ดูผลลัพธ์กัน จากตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีวิธีการเขียนโปรแกรมอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการแก้ลูปที่เขาให้มานะครับ คือเราต้องการให้ ลูปวนแค่ สิบสาม ครั้งเหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะแยก if ตรงนี้นะครับ ออกมาเป็น สอง ลูป ก็คือ สอง if โดยไม่ต้องใช้ else เข้ามานะครับ แบบนี้ นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ในกรณีที่เราแยกลูป if มาเป็น สอง ลูป นั่นก็หมายความว่า ลูป if ทั้ง สอง ลูปนี้จะถูกทำงานทุกครั้ง นั่นหมายความว่า ใน for loop สิบสาม ครั้งเนี่ย ก็จะทำการตรวจสอบคำสั่ง if เนี่ยทั้ง สอง คำสั่งทั้ง สิบสาม ครั้งนั่นเองนะครับ คราวนี้เราลองมาทำการรันโค้ดดูผลลัพธ์กัน นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ Spiral or Not การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ